ดีแต่มีน้องนักเรียนมาช่วย
สมองอาจารย์ประจำห้องเนี่ย
คนซ้ำอะไรทีเลยแต่นมสิ
กราบกับสบายดีทุกคน มื้อนี้อยู่ที่โรงเรียนมศลำพูนของเราก็ได้กะเกียมอานา แล้วก็ อ่าการต้อนรับศิษย์เก่านะเนาะ ศิษย์เก่า เขาเจ้าสิได้มาเยี่ยมยามโรงเรียนของเรา อ่าซึ่งมีน้องนักเรียนอะไรคืออาจารย์จำนวนหนึ่งที่ได้กะเกียม สถานที่กะเกียมอาภาษาหยังเนาะเพื่อว่า จะได้ต้อนรับ ศิษย์เก่า อ่าที่ว่าเป็นนักเรียนจบ จบจากที่นี่ไปหลายปีแล้วเนาะเขาเจ้า คิดอยากมาเยี่ยมยามโรงเรียนของเรานะ เลยได้ติดต่อเข้ามา เยี่ยมยามแต่ละมื้อเขาสิมา สิประมาณช่วงสงกรานต์นี่บ่เนาะ ประมาณนี้แหละ อ่านั่นล่ะสิพาพี่น้องไปเบิ่งกัน ห้องหยังก่อนเนี่ยหกหกสองหกสามเนาะ
โดยเซ็ตหมดแล้ว
เรียนแล้วบ่มีชั่วโมง บ่มีชั่วโมง
มีสมองอาจารย์ประจำห้องเนี่ย แล้วนั่นแหละก็ว่า
กะเกียมไว้แล้วเด้อตอนรับศิษย์เก่า สุดได้เกาะเบิ่งเบิ่ง
เขานี่
บ่ยังไม่แบ่งภาษาเพื่อ
แม่นปะเอ้ยบ่ตอนนี้ขั้นตอนกะเกียมเด้ ดีแต่มีน้องนักเรียนมาช่วย นักเรียนกับนักเรียนคำหูหมดจ้ะ
กับครูกับครูกับห้องนี่แหละ
บ่ยอมรับเลยหกสามแห่
ห้องอาจารย์บุแรงนะแม่นดีเลยได้ไหม
เออเออ
มีบ่มีกระดือมดมาอยู่หกสามนำกันบุแรงแล้วหกว่าหมด
แม่นแหละ ครู ครูประจำห้องดีนักเรียนก็ดีน้ำเนาะ อ่ะแต่ผู้หญิงคือบ่ได้เฮ็ดเวียกช่วยนะ
โอ้แล้ว
ใช่ครับเออคนละคนคนละเวียกกันเนาะ
มันก็หมดแล้ว
น้องเป็นแดนเซอร์ให้หมดจ้ะ
เอาไหมกล้าบ่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นนี่บ่
อาจารย์อะไร ยิ้มนั่นพูดได้ไหม
ว่า
มันผิดนะ พี่ เลขห้า แล้วก็เลขสามเลข
สวนบ่มา สวนบ่มา
สี่
ไป
แล้วก็เลขแปดลูกแมน ส่วนบ่มา
ข่อยยังสิมีความเฮ็ดน่ะ
ไอ้ตะวันเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้
ข่อยยังมีความเฮ็ดน่ะ
นี่ดิ
เออบัด บ่บัดแล้วก่อนบัดแล้วจึงทาย
บ่ต้องนั่นการเกียบซื้อทายเอาสุดกัน
อ๋อ
เรื่องที่คนรีบก็
ให้เราให้ดีนะ ส่งให้กัน
ย่อมเลยกลนี่ถ้ามันตึงกับบ่ตึง
อาจารย์ก็เลยมีบอลไปเซิร์ฟบอล
มีหนึ่ง
เริ่มกดกับมี กลซ้ำอะไรทีเลยแต่นมสิ
ได้ได้
กลอะไร
บ่นักนักเรียนห้องนี่ยอมรับอยู่ผู้ชายความห้องนี่
มีให้ยังไงนะสร้างกันคนมันก็ขึ้นห้องสร้างห้องหูความมัน
บ่บ่ห้องนี้เอาใครอ่าห้องมหาหิเจ้าหาเบิ่งมหาต่อมาหยังมหานี่ดื้อเด้แต่ว่าห้องนี้โอเคอยู่ปีหน้าเลยปีหน้าเกียมเจอเลย
แดงเบิ้งเบิ้งสังเกตเอาบ่ฮับเอา
ตอนนั้นทายสำรวจลืมเอาตัวนี้ให้พวกน้องไปเนาะเอาแท้เออตอนนั้นบ่ทันได้เอาซะแน่ๆตอนนั้นบ่ทันได้เอาซะ
เนี่ยต้องเอาเรียกกับขอเพิ่มตีเนาะแม่แม่แม่
พิมพ์ตอนนี้นี่
เออเฮ็ดตอนนี้เนี่ยยักมันแล้ว
เอาคอมซะเฮ็ด
นะห้องนั้น
เอ้ยกล้องบ่อยู่หั่นว่ะ
ทำเลยนี่นี่
อันนี้
นี้ก็ได้
เดี๋ยวเจ้ายังบ่ตอดตอนให้เราเด้
เราเฮ็ดให้มันบ่นั่น
ทางเอ้ยมีเวียกไล่โพด
ยังเวียกหงเฮืองเรื่องเรื่องยังก็ได้เวียก
อย่างสิเดี๋ยวไปเอาเชื้ออยู่
เชื่อมั้ยยัง
มันมีเวียกเข้าใจว่าเอ้ยมีเวียกเข้าใจ stand stand up
อยากหามันเสื้ออยู่
อ๋อ
นี่มาฮี
เอาเจ้าพายแม่ไปอยู่อีแม่
เฮียทางหน้าเฮีย
อย่าลบกันจะลบขนาดนั้นเด้อ
อาจารย์ซื้ออะไร
สิบสาม
หลานพันกีบเหรอจ้ะสิบสามสิบสามอ่ะ
ยังมาเบิ้งยังเบิ้งเอาติดตามพร้อมอีกเลยหมดเลยว่าจะลงรูปเลยเลย
น้องมึงสู้เลย
พร้อมไหมเนาะ
เพราะว่าเวลาค่ายงบมันนั่นหัวสิบัง
จนนิ่มเด้อ
เออกันนั่นเนี่ย
คือข้าวโกดเด้มันให้สิ่งนี้ข้าวหนัง
บังแม่
เท่เท่
เราแทงมันต้องนั่นนะ
กำลังไล่ส่งหูอาจารย์
เฮ็ด
ที่เบิ่ง
ติดแล้วนี่
ให้มันติดสิบเซนลูก
จับเอง
เออไป
อาจารย์เดี๋ยวเราบอกหรือว่ายัง
เขาไปย่าง
แนะนำอยู่หันได้นะ
มีสองรุ่นเนอะมาอันนำกันเนี่ยอาจารย์
แม่นที่สิบเจ็ดมา รุ่นอาจารย์จะมาวันที่สิบสาม
เอออัน
เออมันมี
รุ่นนะ
ช่องมันมีช่องรุ่นรุ่นที่หนึ่งมาวันอาทิตย์นึงบอกเอาวันวันเสาร์วันอาทิตย์
แม่รุ่นได้นะ
รุ่นอาจารย์
เออ
วันที่สิบสามมันอย่างนี้เออเออวันอาทิตย์เนอะสิบสามมันเป็นการกระสาน เช้าชู
ชนะ
แฮนนา
เอวเป็นยังสู้
ก็เป็นคนลาวคนลาว
มันปิดแล้ว
ครึ่งลาวนี่ก็เราฝรั่ง
คนลาวกันเนาะ
แฮนนาโรเซรู
มีกา
จับให้ได้เลยรจนาจับ
เหมือนเราอาจารย์
บ่
ดับแล้ว
บ่เมิดมันมันพักจ้อซื่อๆแต่ว่าที่มันทำงาน จับเครื่องให้ได้เลย
แผ่นแผ่นกล่องไหมคะเขา
เนี่ยฮะมันอันเห็นเอาเอาไว้หุ่นดีกว่าบ่เอาไว้หุ่นเห็น
เขา เบิ่งเขาแล้ว อาจารย์ยังคืนซ้อนอยู่เหรอหอตึกมอ
ตึกมอยัง ขึ้นดู เป็นจังได เป็นจังไดเนาะ คือถามแปลกๆแท้ ตัวนี้ข้อดีมันมันมามันเห็นตัวนี้นำ ข้อดีมันน่ะข้อดีมันเป็นช่องกล่อง แม่น บาจะว่าแม่
ได้
คุ้มบ่แบต
วันที่สิบสามหรือวันที่เขา
จะคุ้มประมาณอะไร
มืดมือ
คุ้ม
พื้นที่แค่เต็มแต่เบ็ดคุ้ม
มาบ้านที่เอา มาบ้านแล้วจึงโดดไปล่องหวาง
บ่ถ่ายสิตีบ่ใส่คลิปซื่อๆถ่ายวิดีโอแล้วลงไว้ไว้
ให้วาลินติ๊กต็อก
นี่หว่า
เออ TikTok ครับ
มานอนเพื่อนเบาเลยนอนพี่นะมันก็ได้
เมื่อกับเบิ่ง
สักจุดนั้นก็ได้
เพื่อนอีเบา
เอาแด
เออมีมีบ้านเท่ากับบักไล่อยู่แถวโรงเรียนโรงเรียนที่ไซนี่ก็มีแล้วก็อยู่
เอานางอันเฮ็ดดีมีหนองเนาะหนองอยู่หม้อ เออ พ่อหน้าตาคือถามเราว่าเป็นหนอง
ก็เริ่มเกินมือละสามแสนจูเฮาอยู่นี่
โอ้ตาย
มาเลย
ใจมอง
บ่ก่อนบ่ก่อนเดี๋ยวว่าไปเลย
เป็นคนดื้อ
เขาได้สะดวกก็โอนก่อนถ้าบ่สะดวกก็
ต้นไม้มันงามๆไปโคนมันลง
เขาก็ว่าอยู่ว่าเขาก็ถามกันอยู่ว่าโรงเรียน
เปิดดังที่โรงเรียนบ่ฮอด
ก่อนลาโอนมาแล้ว
ก็ได้
ใช่อยากไปอยู่กับห้างแน่
โอ้เอาไว้ในเด้อ
ที่ป่าพอดีนักเรียนบ้านตั้มเตะบ้านเราตั้มซะ
นี่คนละวัน
ซื้อมันฝรั่งเขาขายโลเท่าไหร่
ปี
เล่นยาซะกัน
โอเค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 เอา
อืมอุ้ย
เบี้ยบ่เมาอ่ะเราเข้านี่มันนักว่าใจอันเมาแต่ละนั่นมันเมาเราเข้าเบี้ยเลยเขาที่คุณ
ปีใหม่นี้งดบ่ได้กินเบียร์ซั่นโอ้ย
ไอ้บุษมัน
หมดอารมณ์เลย
เออเราเข้ากับปยาง
กินบ่ได้ละ
ไอ้ก็เอามาเลย
นั่งเบิ่ง
ก็คักก็เนาะ
มานี่กำลังยิงตั้งแต่ตั้งเจ็ด
โอมขนาดเลย
ย่าต้มนะแม่นบอก
โอ้มันหนักมาเป็นห้องเลยมาห้องมากับเขา
หมอเสียท้า
หม้อให้ก่อนลานสร้างใช่เคยกินเนี่ยเนาะตัวนี้
กินแต่กูในกินอาจารย์ไปห้องได้หรออาจารย์
เอาบ่แล้วพี่
เรา
คนหมู่บ้านเนี่ยแต่
จะได้
ติดรวดเลย
เขาบ้านสไนเขาตั้งมีเรียกว่าดีไหมมันแบบลวดลวดคือบ้าน
ยังยังบ่อ่านยังบ่อ่านเด้อ
เฮ็ดจังได๋ก็มันยังก็
บ่ให้เขาเขาว่านี่ง่ายแน่นอน
เอาเฮ็ดคือค่อยว่า
เฮ็ดคือตัวว่าเนี่ย
เออปลาโทลำบากลำบนก็เฮ็ดคือพวกเจ้านะมันมันอันนึงมันบ่ตรง
ที่ที่ฟานรวนไปเลยละกัน
แม่นแม่น
อันนั้นหันลุ้นหันละกัน
เดี๋ยวเวลาถ้าคุณจะงามเนาะ
แม่นงามงาม
สองสามสองสี่
จะเปลี่ยนเป็นเฟซเอาเป็นเก่าหัน
บ่เราเอาเอามีมาหกออกดี
แล้วยุดเอาเอาพื้นสีฟ้าเราลงชื่อเสียง.